เอ ไอ นะคะเพราะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ A-lek kok นะคะวันนี้เราก็จะมาแนะนำข่าวสารต่างๆนะคะหลังจาก เดือน ห้า เป็นต้นไปเนี่ยคือระบบของ kokplay เนี่ยนะคะก็คือจะมีการตรวจสอบมากขึ้นนะคะ ที่เราได้ข่าวสารมานะคะในเดือนหน้าจริงๆแล้วมีหลายเรื่องนะคะในเดือน ห้า เป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบของระบบ เอ ไอ นะคะเพราะฉะนั้นก็คือโดยส่วนใหญ่ก็คือความเข้าใจของเราบางคนก็อาจจะเข้าใจ บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจนะคะในเรื่องของการสมัครเข้ามาร่วมจอยธุรกิจของ kokplay นะคะตอนนั้นก็คือหลายคนเขาก็บอกว่านะคะก็คือมีคนที่สมัครร่วมจอยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง The Family ของเราเหตุผลก็คือเราเอามาสมัครร่วมกับเราเนี่ยก็คือเราก็จะได้เขาเรียกว่าส่วนที่ปันผลทุกๆวันเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับเป็นเงินเก็บของเราค่ะก็เลยบางคนก็เลยมีความเข้าใจว่าเอาลูกมาสมัครนะคะการที่เอาลูกมาสมัครที่ลูกยังอายุไม่ยังไม่ถึงสิบเก้ายังไม่เกินสิบเก้าไปนะคะตามกฎหมายของเกาหลีมันไม่ได้แต่นี่เนื่องจากว่าพ่อแม่เนี่ยบางคนก็คือเอามาสมัครเพื่อที่จะได้เงินสะสมตรงนี้คือไม่ต้องเคลื่อนไหวอะไรคือได้เงินปันผลทุกๆวันได้เหรียญปันผลทุกๆวันสะสมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจนถึงเขาอายุสิบเก้าเนี่ยก็คือมันก็จะได้เยอะแล้วแต่ทีนี้ณตอนนี้นะคะก็คือเราคิดผิดค่ะนะคะในแง่ของกฎหมายนะคะไม่สามารถที่จะสมัครได้ตอนนี้ถ้าใคร เอาลูกของตัวเองเนี่ยมาสมัครตอนที่อะไรฮะ อายุไอเขาเรียกอายุไม่ถึงสิบเก้านะคะตอนนี้ก็คือเขาให้แฮจีออกค่ะแฮจีก็คือยกเลิกเพื่อที่จะได้ รับ เขาเรียกว่า โอ ที พี ออกมาเพื่อที่เราจะได้เอาเงินออกมาก่อนก่อนที่ในหลังเขาเรียกว่าวันเดือนห้าเป็นต้นไปเนี่ยคือคือ เอ ไอ เขาจะตรวจจับถ้าตรวจจับได้ว่าคนนี้ไม่ถึงเกณฑ์แล้วก็ไม่เข้าระบบมันจะเสียระบบเพราะเขาจะถูกตัดสิทธิ์เลยเงินก็ไม่เห็นค่ะรายชื่อก็จะหายออกไปเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเกิดปัญหานี้นะคะให้เราแฮจีคำว่าแฮจีก็คือยกเลิกค่ะนะคะก็คือยกเลิกตรงไหนนะคะกดมาตรงนี้นะคะนี่นี่ค่ะ กดมาตรงนี้ก็คือยกเลิกออกเลยแล้วก็ก็คือทำตามระบบของเขานะคะถ้าสมมติว่ากดเข้าไปแล้วนะคะกดเข้าไปเอาลองลองกดดูนะเราเห็นไหมมันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะไอ้ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวแฮจีเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะกดเข้ามาตรงตัวนี้แต่เนื่องจากว่าส่วนตัวนี่คือทำให้เห็นเฉยๆไม่ได้ยกเลิกนะคะเราก็จะยกเลิกออกไปนะคะก็คือทำตามระบบที่เขาให้กดเนี่ยค่ะหลังจากนั้นพอเรา รับ โอ ที พี เสร็จแล้วก็คือทุกอย่างก็จะจบนะคะแล้วก็เราต้องทำให้มันจบก่อนที่ เอ ไอ จะถูกจับได้นะคะถ้าสมมติว่าเด็กอายุเกิน สิบเก้า ปีขึ้นไปหรือว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยไอ้ไม่เป็นไร แต่ถ้าต่ำลงมาจากนั้นนะคะก่อนที่ เอ ไอ จะจับเนี่ยนะคะก็คือขอให้ทำซะนะคะไม่งั้นก็คือมันจะหายไปทั้งหมดเลยค่ะนะคะหายออกจากเขาเรียกว่าระบบไปเลยทั้งเงินทั้งชื่อทั้งอะไรนะคะก็ก็หวังว่านะคะก็คลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะมีการข่าวสารเราจะมีข่าวสารอะไรดีๆนะเราก็จะแนะนำนะคะในครั้งหน้าก็จะมีข่าวสารอีกแบบหนึ่งก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์แล้วก็ชอบนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารที่ดีๆอะไรต่อไปข้างหน้านะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ